NinNai Channel
ดีอัพเราอยู่กับต้นนินมาจะแน่วันนี้เราจะมารีวิวขนมหมากัน
ขนมหมา
ด็อก
<laughs> นี่นะคะคือขนม อาบิสกิตกลิ่นนมนะคะ แล้วเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูด้านหลังหน่อยค่ะ
อุนอนตูเนี่ยนี้ชื่ออีม
โอเค เดี๋ยวให้พี่นินพี่นายแกะกันเลยนะคะ
ไฮโจ้
ใน ในในกล่องก็จะมีขนมนะคะ แล้วก็มีของแถมเป็นน้องหมามา เราได้แบบไหนกันเอ่ยไหน เพื่อนๆช่วยกันเทียบซิเราได้แบบไหนพี่นาย
อืม
เราได้ตัวไหนอ่ะ
ตัวนี้เหรอ
ไหนคุณแม่ดูหน่อย
เดี๋ยวพี่นินแกะออกก่อนนายอ่ะนายเอาตัวนี้
พี่นายเราได้ตัวไหน
อืมน่าจะตัวนั่นตัวนี้
ตามันเป็นสีอะไร
ตามันเป็นสีน้ำตาล
โอ้ในกล่องไม่มีอะไรแล้ว
อ่อนหน่อย
นี่นะคะ ไหน ให้เพื่อนๆดูหน่อย
โดเรมอน
ไหน อันนี้ อันนี้
นี่ได้เป็นตัวนี้แต่แต่ได้มาเป็นฐานนี้
ได้เป็นตัวนี้แต่ว่าฐาน อ่าแล้วก็มีขนม อ่ะ พี่นินแกะขนมเลยค่ะ
อุดอนตัวนี้ อันนี้เป็นอี
นะคะเพื่อนๆ
อุดกี้อุดกี้อุดกี้อันนี้พี่เนนได้เป็นรูปเท้า
อุ้ยได้เป็นคุกกี้ นินได้เป็นรูปเท้าพี่นายได้เป็นรูปอะไรคะ
กระตูด
กระดูก
อร่อยมาก
และมีรูปอะไรอีก อุ้ยมีหลายชิ้นเลย
เนี่ยทุกคนเนี่ยมันมีหลายรูปมากกระตูด
อืมมี มีหลายรูปนะคะ
อยากได้หมา อยากได้น้องหมา
อุ้ยรูปน้องหมา อุ้ยรูปน้องหมา น่ารักจังเลย
ทุกคนพี่เนนเป็นหมา
<laughs> พี่นินกินกระดูก <laughs> พี่นินกินกระดูกนะ
เอาปาก อืมเหมือนด้วยกันเหมือนกันเลย
พี่นินได้รูปอะไรคะ รูปต่อไป
นั่นนั่นอัน
ไหน
อันอัน
โอ้ได้รูปตัวนี้น่ารักจังเลย ส่วนอันนี้ก็เป็นน้องหมา
อันนี้เขาจะให้เอาออกหรือเปล่า
ใช่ใช่พี่นินบิดเลย พี่นินบิดเลย
เอาเอามาทำเอง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวคุณแม่ทำให้ก่อน นี่นะคะ อุ้ยน่ารักจังเลย มีให้
เราได้เป็นน้อนแมว
อาสะสมทั้งหมด สิบสองแบบนะคะ
เราได้เป็นน้อนหมาหรือน้อนแมวก็ไม่รู้
น้องหมา มีกระดูกด้วย บ๊ายบายค่ะ วันนี้ขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมติดตามช่อง
นินนาย Channel
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง NinNai Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ
ในยูทูบ
บ๊ายบาย